สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ เจ้านี่ก็ปล่อย กินเพียงก่อนครับ ตุนเสบียงอาหารไว้สักน้อยหนึ่ง เดี๋ยวสักเกินชั่วโมงจะปาเข้าไปในห้วยอ่ะ โอ้โหมันจะมีหญ้ากินก็ แมงงนนะครับ เป็นแมงงนดูดเลือดนะ แกะเพียงแห้งใส่ให้ละ เดี๋ยวพอออกจากห้วยมาก็กินเพียงแห้งรอบนึงครับ ช่วงนี้จะ ปึ่ง เพียงแห้งเป็นหลักครับ เพราะว่าหญ้าในแปลงนี่ เหลือน้อยละ แล้วก็บางส่วนมันดอกไปหมดแล้วครับ มันแก่จัดหมดแล้ว ส่วนน้อยครับที่ยังมีหลงเหลืออยู่ ช่วงที่กินเพียงแห้งนี่ก็จะรอให้หญ้าในตรงมัน ขึ้นนักๆครับ ตอนนี้เอาน้ำเข้าไปแล้ว ขางน้ำออกหมดแล้ว รอให้เม็ดหญ้ามันงอก แต่ว่าเดินพอก็ งอก เริ่มงอกแล้วครับ <coughs> หญ้าคะน้าก็เริ่มเขียวมาหน่อยนึง แต่มันก็บตันงัวครับบตันงัวบตันควาย ต้องรอหญ้าในตรง รอสักเดือนนึงครับน่าจะหันผล ช่วงนี้ก็ต้องเปิ่งเปียกแห้งไปก่อน กล่องนี้ก็น่าจะกินได้แหมสักเกินเดือนอยู่ครับ เดี๋ยวต้องปลาออกไปเอว ไกลๆพอครับ อาจจะมีขึ้นดอยพอง สลับกัน เพราะว่า ช่วงแรกปีนี้นี่ยังบ่ได้ขึ้นดอยเลย ก่อนที่จะ เข้าหน้าแล้งแบบเต็มๆครับ แสนดีลูกมันก็ใหญ่ละ น่าจะเดินขึ้นดอยได้แล้วครับ เดี๋ยวต้องไปสำรวจเส้นทางก่อน ปีแล้วนี่เดินกันไปไกลอยู่ ข้ามดอยไปสักสองหม่อนครับ <coughs> ถามแม่ผมว่าจะขุดเขามันก็ เปิ้นก็ว่าตามใจคิงเตอร์วะ <laughs> ถ้าตามใจผมนี่ขุดนะครับ ขุดออกเนี่ย ใหญ่มามันจะได้บ่เป็นปัญหา ที่แรกถ้าเปิ้นว่าบ่ขุดก็จะบ่ขุดครับ ขายแม่ลูกไปเลย อันนี้เปิ้นว่าขุดก็ เปิ้นว่าตามใจผมผมก็ขุดครับ เดี๋ยวขุดเขามัน วันนี้มันก็ไปซื้อสังกะสีกันหมด ผมก็เลยต้องมาจ้างวัวจ้าควายครับ จะเอาสังกะสีมา มุง ข้างเพียงแล้วก็คอกควายด้วย คาราบาวนี่ก็ อนาคตดีครับ ควายตัวนี้ จากสายตาผมแล้ว มันจะงามกว่าอ้ายมันครับ ควายตัวนี้ หันมันตัวน้อยๆนี่ครับ แต่ เรื่องเขานี่ ยอมรับเลยว่าเขามันงามครับ เขามันงามแล้วก็ใหญ่ ผมไปหัน ควายตัวหนึ่ง เป็นควายงามเลยล่ะ ไม่ใช่ควายบริมจิ้มจี้อย่างควายผมนะ แต่ทรงเขาของคาราบาวนี่มันเหมือนกันเลย ทรงเขาเดียวกันเป๊ะเลยครับ มันจื่อเขาดินครับ ลองไปเสิร์ชพอใน Google เฮ้ยใน YouTube ครับ เขาดิน งาม ทรงเขาคล้ายๆกันเนี่ยครับ หน้าเขามันใหญ่ครับ คาราบาว พอเก้าเขามัน มันเป็นควายสองปีครับ มันยังใหญ่ได้แหมนักอยู่ ควายนี่มัน ได้เปรียบครับ แต่มันใช้เวลาเมินในการ เจริญเติบโตครับ มันบ่ยังงัว งัวสองปีสามปีนี่ก็เกือบจะตึกละ นี่พอแม่มันตัวใหญ่ลูกมันตัวใหญ่แน่นอน เหลือไอ้นี่ตัวหนึ่งครับ ต้องคอยพอ พัฒนาการมันการเจริญเติบโตครับ คอยดูครับ ควายตัวนี้มันจะได้แข้งขายาว แล้วก็เรื่องเขาครับ เขาใหญ่ ควายตัวนี้ เขามันจะบ่เหมือนอ้ายมัน เขามันจะเงางาม อ้ายมันสองตัว เขาจะบ่เงาครับ เขามันจะเหมือนแม่มัน แม่มันเขาเงางาม <coughs> จากกระแสของ น้ำระพีพัฒน์ครับ <laughs> ยังให้ไฟๆกับใครเลี้ยงควาย หลังจากที่หูว่าราคาควายมันแพงครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าคนที่พอ YouTube YouTube มันๆครับ ก็จะหูว่า ควายนี่มันมีการซื้อขายแบบ ควายงาม แล้วก็ราคามันสูงมาเมินแล้วครับ เป็น สี่ห้าปีก่อนละ ช่วงที่มันเป็นกระแส แต่คนที่เป็นเลี้ยงแต่แต่เปิ่นเก็บรักษาไว้นี่เปิ่นเลี้ยงมาเป็น สามสี่สิบ ปีแล้วครับ ควายตัวใหญ่ตัวงามงาม ส่วนงัวนี่มันมี หลากหลายสายพันธุ์ครับ มีถึงงัวไทย มีถึงงัวต่างประเทศ ที่เปิ่นเลี้ยงกันมาเมินแล้วครับ งัวก็มีหลายอย่างครับ งัวไทย งัวลาน งัวจน อันนี้เป็นสายพันธุ์ตังไทยๆ การประกวด งัว เลือดต่างประเทศก็มีครับ งัวบราหมัน งัวสารพัด มีถึงเลือดร้อย มีถึงเลือดผสมครับ บ่รู้ว่าสถานการณ์โควิด ปิกมาเป็นจะอี้แหมนี่ การประกวดงัวประกวดควายมันจะยังมีอยู่ก่อ น่าจะ โดนยกเลิกงานไปพ่องครับ เดี๋ยวจะปลดเจือกในห้วยครับ กันไว้ แล้วก็จะปล่อยมันออกไป ซอกกินสักกำหนึ่งครับ บางคนหันงัวหันควาย หันข่าว บอกว่างัวควายราคาแพง ก็บ่เข้าใจว่ามันแพงได้จะใด ก็ ถามไทยกัน เขาก็บ่เข้าใจครับ เพราะว่าเขาบ่ได้เลี้ยง พ่องก็บอกว่า ออกกู้มาในแนว อิจฉาหน่อยหนึ่ง อิจฉาริษยา อิจฉาได้ครับ แต่บ่ดีริษยากัน อย่างบ้านผมนี่ ถ้า ตอนนี้ครับ ตอนนี้มันจะเป็นสังคมคนเฒ่าซะส่วนใหญ่ครับ สังคมคนเฒ่าบ่ปอแล้วก็คนเฒ่านี่จะเจ็บป่วยกันหนักครับ เพิ่นก็จะ บ่มีการมีงานหยังกันครับ ช่วงหน้าแล้ง น้อยคนครับที่จะ ซอกการซอกงานให้ตัวเก่า พ้องก็อู้ประมาณว่า ตุกมาเมินแล้วครับ เฒ่าแก่มาแล้ว ขอสบายพ่อง ก็จะอู้กันประมาณนี้ครับ มัน ถ้าอู้ถึงนี่มันจะต่างจาก คนเฒ่าคนแก่ทางอีสานเนาะ ทางเหนือนี่ แต่อาจจะเป็นเฉพาะหมู่บ้านผมก็ได้ แต่เตาที่หันมาครับ จากในหมู่บ้านเนี่ย อย่างใต้อีสานมันก็จะ เฒ่าแก่ก็มี แต่เพิ่นก็จะมีกลุ่มเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเพิ่น มันเป็นคล้ายๆสังคมน้อยๆครับ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็บ่ได้ งอมืองอตีน รอแต่ลูกอย่างเดียว อย่างผมก็เหมือนกัน ผมก็ ยะไว้ครับยะไว้เพื่อลูกมันวันหน้า ถ้ามันบ่สืบต่อก็ก็เรื่องของมันครับ แต่ในส่วนของผมอ่ะ ก็จะ สืบไว้ให้มัน เพราะว่าในอนาคตมัน บ่รู้ความแน่นอนครับ อย่างงัวควายนี่มันสามารถสืบต่อกันไปได้รุ่นต่อรุ่นครับ เราลงทุนไปแล้วครับ วางรากฐานไว้แล้ว ส่วน ใครจะว่าจะได้นี่ ก็ปล่อยเขาครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ อิจฉาได้ครับ แต่บ่ดีริษยากัน จริงๆอ่ะ มันก็ทำได้เหมือนกันกูคนละครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณจะแยะมันก็ คุณก็ เคยเป็นละอ่อนครับ เคยหนุ่มเหมือนกันหมดครับคน จะไปบอกว่า โอ้ ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆ กินข้าวเนี่ยบ่ตันอุ้ยอ่ะ นี่ <laughs> อันนี้บ่ต้องอู้ครับ เพราะว่าก็เคย หนุ่มมาเหมือนกันหมดครับ นี่ เดี๋ยว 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 อู้ยมันตันจบเตี่ย ไป ปุ่น เร็ว ถ้ามาตัวหนึ่งหมู่มันก็ตัวครับ อันนี้เป็นลักษณะที่บ่ดี โดยส่วนใหญ่แล้ว งัวครับ จะมีปัญหา เพราะงัวนี่มันขี้อิจฉากันครับ นิสัยมันเท่าที่ผม สัมผัสมา มันจะขี้อิจฉากันเหลือควาย แล้วก็จะจนกัน มีปัญหากันอย่างงัวธรรมดาครับผมไม่ได้หมายถึงงัวเลือดร้อยนะ เพราะผมเคยเลี้ยงครับ เพราะว่างัวเลือดร้อยบางทีเพิ่นก็คัดสายเลือดมาดีครับ มันก็จะมี ปัญหากันน้อย แต่สำหรับควายมันจะ มีระเบียบวินัยกว่า กินคือกินครับ เดินก็คือเดิน เล็มก็เป็นเล็มครับ แต่งัวนี่ไม่ได้แหละ บางคนก็ชอบงัวครับ บางคนก็ชอบควาย ชอบแบบไหนก็ เลี้ยงแบบนั้นครับ <laughs> มาแล้ว คาราบาวนี่มันจะสวกกับงัวครับ แต่สวกเป็นบางเวลาครับไม่ได้สวกตลอด เพราะว่ายามน้อยมันโดนงัวค้ำ งัวหมูแสนดีหมูแม่มั่งนี่ไล่จนมัน <laughs> ยังใหญ่ได้มันนักอยู่ครับ ตอนนี้มือใหม่ก็น่าจะนักอยู่ครับ คนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมือใหม่ ส่วนใครที่มีทุนน้อยก็ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องฟัง กำเมืองเป็นว่า สุภาษิตกำเมืองเป็นว่าฟังล่ำจังตายครับ ไอ้ล่ำจังเต่า ถ้าบ่มีความรู้เรื่องการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ก็ศึกษาไปเอาครับ ไป อู้ไปจ๋ากับคนที่เป็น มีประสบการณ์การเลี้ยง อย่างน้อยก็ไปพอคอกที่เป็นเลี้ยงมาก่อนเฮาครับอันนี้นี่ประสบการณ์โดยตรงเลย ไปพอคอกที่เป็นบ่ต้องเลี้ยงนักครับเอาเลี้ยงน้อยๆนี่แหละ ถ้าเฮาเลี้ยงเริ่มเลี้ยงจากทุนน้อยๆก็ คัดมาแบบดีๆไปเลยครับ คัดนิสัยที่สำคัญก็คือคัดนิสัย แล้วก็ สุขภาพครับ อันนี้สองอย่างนี้สำคัญ ถ้านิสัยมันดีมันก็จะสืบ สืบทอดนิสัยนี่ไปถึงลูกถึงหลานด้วยครับ บ่ว่างัวบ่ว่าควาย แม่มันนิสัยแบบไหน ลูกมันก็จะจะนิสัยแบบนั้นครับ อย่างควายผมนี่มันจะ บ่กลัวคนแปลกหน้าครับ มันจะบ่ตื่นเวลาคนแปลกหน้าเข้ามา เข้ามาแอ่วเข้ามาหา มันจะเฉยๆครับ เพราะว่า คนเขาจะเข้ามาเสาะหน่อช่วง หน้าฝนครับ เข้ามาในสวนเลย มันก็ชินครับ หันคนแปลกหน้า มันจะบ่ตื่นบ่วิ่งหนีครับ แต่งัวนี่ งัวนี่จะ ค่อนข้างจะตื่นน้อยหนึ่งครับ เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามา แต่ก็เป็นแค่ช่วงแรกๆครับ ถ้ามันชิน มันก็จะ เฉยๆครับ มือใหม่ช่วงนี้ถ้าคิดจะเลี้ยงก็เก็บเพียงแห้งไว้ครับ ไปไล่เก็บเพียงแห้งเขาเลย ที่เขาบ่ขางครับ ที่เขาบ่จิ ที่เขาบ่หวง ไปไล่เก็บไว้ครับ เก็บไว้ กองไว้ กับดินก็ได้ครับ ปั่นปั่นปั่นขึ้น เรียงเรียงขึ้น เอาผ้ายางเอาอย่างคลุมตรงบนไว้ แค่นั้นก็พอครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคางัวอาจจะ ถูกลงมาน้อยหนึ่งครับ เพราะมันเป็นช่วงหน้าแล้ง งัวควายบางคนมันก็กลัวงัวผอมมันก็จะขายออกช่วงนี้ละ รอจังหวะรอโอกาสครับ ถ้าจะไปรอซื้อช่วงเข้าหน้าฝนนี่ ราคางัวจะสูงกว่านี้ครับ สำหรับงัวนะ แต่ควายนี่กระแสมันมาครับ เราจะไป เราจะไปตามกระแสเกินครับ เบาๆหน่อยครับ เบาได้เบาครับ กระแสมันมาอยู่ เท่าที่ผมพอนะ จะไปฟังครับ ตามกระแสนักล่ำก็บ่ดี มันจะขาดทุนนักครับ ขาดทุน ย่อยยับ บางคนก็ เริ่มแรกก็งัว ผมเต้าที่ผมหันนะงัว ส่วนใหญ่งัวนี่จะขาดทุนนะครับ เพราะว่า มันจะ กินหญ้ายาก กินหญ้าย่อยกว่า ย่อยกว่าควาย ควายนี่ จะได้จะได้มันก็อยู่ได้ครับ มันก็บ่ค่อยผอม ถ้ามีหญ้าเลี้ยง บ่เกี่ยงหญ้าครับ แต่งัวนี่หันมานักแล้วครับ ขายออกเป็นคอกเป็นคอกครับ งัว อันนี้บ่ได้ จุบ่ได้ล้มครับ มีแต่ ถ้าเนี่ยเกินกำลังนี่ เกินกำลังคนครับ อาจจะมีกำลังเงินอยู่ แต่เงินมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ เงินมัน ของบ่มีควันครับ มันหมดแล้วหมดเลย เอามาลงตีงัวอย่างเดียวนี่ บางทีราคางัวมันบ่ได้ เป็นไปอย่างใจที่เราคิดครับ บ่ว่างัวขุน บ่ว่างัวแม่พันธุ์ บ่ว่าลูกงัวครับ หน้าแล้งนี่จะลำบากครับ เรื่องหญ้า อันนี้ผมตัดมาน่าจะ เกือบเกือบสองเดือนแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นไอ้ซันมันลงไปเล่นอยู่เนาะ สองเดือนนี่มัน แทบจะบ่ใหญ่เลยครับ มันแค่แตกยอด แล้วก็เลื่อน เลื่อนดินอยู่ แต่มันจะบ่ใหญ่ละ เพราะว่ามันขาดน้ำนะครับ นี่คือสาเหตุที่ใครมาเนี่ย แปลงทางบนนี่ครับ นี่ มันมีน้ำจากน้ำห้วยเข้ามาได้ ถ้าเนี่ยได้ปีนี้ก็จะเนี่ยนี่ สามวิ่งนี่ครับ สามวิ่งใหญ่ๆนี่ โอ้โห มันจะได้ก่อ อย่างในแปลงมันก็โดนห่านกินตลอดครับ ก็ปล่อยมันก่อน งัวก็ งัวควายก็ใจเพียงแห้งก่อนครับ มันอยู่ได้ครับ ถ้ามีเพียงแห้งนี่ อยู่ได้อยู่ แต่ช่วงหนึ่งก็อาจจะเป็นต้นกล้วยซับละ อาจจะใจต้นกล้วยซับเสริมเอา ก็สูตรสามัญทั่วไปนะครับ ต้นกล้วยซับ แกบอ่อน แล้วก็ กากน้ำตาลครับ บางคนก็จะใส่เกลือไปด้วย ก็แล้วแต่ครับ อย่างใครที่มีต้นทุนช่วงนั้นแรงมันก็จะเสริมเป็นอาหารคนเนาะ แต่ค่าครองชีพมันสูงครับ โอ้โหมันจะเป็นภาวะเงินเฟ้อก็ หลายๆอย่างมันราคาสูงหมดเลยครับ ค่าครองชีพของคน น้ำมัน ข้าวปลาอาหาร ข้าวนี่ข้าวสารนะครับ ก็จะได้จะได้ก็ต้องผ่านวิกฤตไปให้ได้ครับผม ต้องปรับตัวให้ได้ครับ ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ครับ คนก็เหมือนกัน สัตว์ก็เหมือนกันครับ ต้องปรับตัวครับ วัวควายมันบ่มีหญ้ากิน บ่มีหญ้านักก็ต้องปรับครับ ปรับเป็นเพียงแห้งเข้ามาเสริม จะให้หนักกว่าปกติครับ โปรตีนมันอาจจะต่ำครับ แต่มันก็ยังมีของกินอยู่ แต่ถ้ามันไม่ได้กินอย่างเลยนี่มันจะผอมแบบปุ๊บปั๊บเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแต่อีกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปามันเข้าในห้วยนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ